นี่ห่อทิชชู่ให้ดีก่อนเอาไปทิ้งด้วยอ่ะ
ทิ้งอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่ เทนไม่ได้ใส่เหรอ
ก็มันหมดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะ
โอ้โหเทนเทนทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะทำแบบนี้มันท้องได้เลยนะเว้ย
ท้องก็แต่งงานนี่
แต่งอะไร ใครจะไปแต่งด้วยวะเทนดูเทนทำตัวดิทำตัวเด็กขนาดนี้ใครอยากจะไปแต่งงานด้วยบ้าปะเนี่ย เมื่อไหร่ที่เทนเขาทำให้ฉันผิดหวัง ฉันก็จะเอาไปเขียนในสมุดจดไว้ โหนี่ฉันให้อภัยเขาไปเจ็ดสิบเจ็ดครั้งเลยเหรอเนี่ย ที่รัก ทำไมโต๊ะมันสั้นขนาดเนี้ยไหนเธอบอกว่าเธอวัดแล้วไง
สั้นไปหน่อยเนาะ
นี่มันไม่สั้นไปหน่อยนะมันสั้นไปเยอะเลยแล้วเทนเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วอะทำไมไม่ใส่ใจอะไรเลยอะ
จะโกรธทำไมเราซื้อใหม่ก็ได้
จะซื้อใหม่แล้วตัวนี้จะไปไว้ไหนมันเปลืองเงินนะรู้ไหมเนี่ย
แล้วจะให้ทำยังไง
โอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะครับนัตตี้เอ้ยขอแป๊บนึง ทาดา
เออ อันนี้อะไรอะคะที่รัก
ก็หัวใจของเทนไง นี่ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยเทนเตรียมไว้สำหรับอนาคตของเราสองคนเลยนะชอบไหม
อืมชอบชอบสิ
จริงเหรองั้นกินเค้กกันดีกว่า อืม
เอ้า ทำไมเมากลับมาอีกแล้วอ่ะ
เออ อืม
สวัสดีค่ะแม่
พ่อไม่ไหวแล้วลูกแล้ว
ฮะแม่แม่ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวหนูกับเทนจะรีบตามไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เทนเทนตื่นแล้วพ่อฉันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพ่อฉันอาการแย่แล้วเราต้องรีบไปดูนะเทนเทนตื่นสิ เฮ้ย
เสียใจด้วยนะครับ หมอพยายามสุดความสามารถแล้วครับ
แม่คะแม่แม่ แม่คะ แม่ แม่
นัตตี้ พ่อไม่อยู่แล้วเราจะอยู่กันยังไงอะลูกฮะ
แม่แม่ใจเย็นก่อนนะคะ
นัตตี้
หืม
แกดูแฟนเก่าแกสิ มันเปลี่ยนแฟนเหมือนกับเปลี่ยนโทรศัพท์เลยเนาะ แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่ พรุ่งนี้เนี่ยแกอย่าลืมมางานมั่นฉันนะ
อืม วันนี้โต๊ะที่เขาสั่งก็มาถึงแล้ว จริงๆมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยอะนะ แต่ว่ามันสั้นกว่าที่เขาวัดไว้ไปตั้งเยอะเลย วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เขาหยิบกล่องแหวนออกมา ฉันก็นึกว่าเขาจะขอฉันแต่งงาน ที่ไหนได้เปิดออกมาดูเป็นแค่กระดาษรูปหัวใจโง่ๆแค่นั้นเอง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มางานเลี้ยงฉลองงานมั่นของเราในวันนี้อะถ้ายังไงกันก็เต็มที่เลยนะ
นาตี้
นี่เทน อย่ามาสร้างปัญหาที่นี่นะ
เทนได้ไปอ่านนิยายเรื่องหนึ่งมา มันเล่าถึงความสัมพันธ์ของคู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งแฟนของผู้หญิงเนี่ย เป็นคนที่เอาแต่ใจ เห็นแก่ตัว และก็ไร้เดียงสา ซึ่งตัวร้ายเรื่องนั้นเนี่ย มันคือเทนเอง วันนี้เนี่ย เทนสัญญานะว่าเทนจะกำจัดนิสัยที่ไม่ดีทั้งหมดออกไป เพื่อชดเชยความปวดใจเจ็ดสิบเจ็ดครั้งของนัตตี้ ตี้ยกโทษให้เทนได้ไหม
ลุกขึ้นมาได้ละ
ไม่ ถ้านัตตี้ไม่ยกโทษให้เทนเทนก็ไม่ลุกขึ้น
ก็ได้ ฉันยกโทษให้คุณ
เฮ้ยนี่ไหนทำบ้าอะไรของไหนเนี่ยโน้ตบุ๊กนี่พี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะเว้ย
ขอโทษนะคะพี่เทน ก็พี่เคยบอกหนูว่าแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ไม่ใช่เหรอคะ หนูก็คิดว่าเหล้าทำได้เหมือนกันอะ ขอโทษนะคะ
เฮ้ยนี่ ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
หนูก็เทเหล้าออกไงคะ
เฮ้ย จอค้างมาแล้วอะ
ขอโทษนะคะพี่เทน หนูก็แค่อยากช่วยอะ
เธอนี่มันโรคประสาท
เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะรักในแบบผู้ชาย ฉันว่ามันก็สนุกดีนะ
โอ้โหนี่ ได้ พี่ให้หนูซักผ้าแต่หนูเอากางเกงพี่กับรองเท้าไปซักรวมกันเหรอ
อ้าวไม่ได้เหรอ
นี่มันรองเท้าคู่ใหม่ของพี่นะเว้ยดูเนี่ยมันเน่าหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่เป็นคนบอกให้หนูซักเองอ่ะหนูกลัวไม่สะอาดก็เลยซักรวมกันไปเลย พี่ไม่โกรธหนูใช่ไหม
ได้ถ้างานต่อไปเนี่ยหนูไม่ต้องซักนะพี่ซักเอง
แค่ทำมั่วๆในสิ่งที่ไม่อยากทำจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว
ได้หนูบอกพี่ไปใช้อะไรเนี่ยมันใช้เยอะมากเลยนะ
อ๋อจริงด้วยหนูใช้ชื่อพี่สมัครกรุ๊ปทัวร์ให้พ่อแม่หนูนะ
พ่อแม่หนูสมัครควบคุมแต่มาใช้เงินพี่เหรอ
เรียนรู้ที่จะยืนอยู่บนที่สูงแล้วก็พูดให้เขารู้สึกผิด นี่พี่หมายความว่าไงอ่ะ พี่เป็นแฟนหนูนะพ่อกับแม่หนูไม่ใช่พ่อกับแม่พี่หรอ นี่นอกจากนี้นะถ้าเขารู้ว่าใช้เงินพี่จ่ายเขาต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยหนูกตัญญูกับพ่อแม่หนูทำให้พี่รู้สึกผิดหรอ
ไหน เฮ้ยไม่เจอตั้งนานอ่ะ แล้วคนนี้คือ
อ๋อเพื่อนฉันเองอ่ะพอดีว่าเพิ่งเจอกันตะกี้เลย
อ๋อไว้ว่างจะทักไลน์ไปนะ
ได้ ทำไมไม่บอกเขาไปว่าพี่เป็นแฟนหนูอะ
ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะแหมพี่เทนก็แค่เพื่อนร่วมงานหนูเองพี่จะคิดมากอะไรเนี่ยรีบซื้อของรีบกลับบ้านกันเถอะ
เปล่าครับ
ขอบคุณที่มาส่งฉันนะคะ
ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้ ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครทำไมถึงมาส่งที่บ้าน
อ๋อมันทางผ่านอ่ะหนูก็เลยให้เขามาส่ง
มาส่งที่บ้านไม่พอยังให้ถือกระเป๋าให้ด้วยเนี่ยนะ
ปฏิบัติต่อเพศตรงข้ามโดยไม่สนหรือว่าแคร์ความรู้สึก ก็เขามีน้ำใจอ่ะพี่จะให้หนูปฏิเสธเขาเหรอพี่อย่าคิดไปเองได้ปะ
พี่คิดไปเองเหรอผู้ชายมาส่งถึงบ้านเนี่ยควรอธิบายให้พี่ฟังหน่อยปะ
ไม่อธิบายพี่จะให้หนูอธิบายอะไรอ่ะวันนี้หนูเหนื่อยแล้วพี่ช่วยเข้าใจหนูได้ปะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปรอที่หน้าหมู่บ้านนะ
ใจ นี่หนูแอบคุยกับมันนะมันหมายความว่ายังไงอะ
ถ้าเขาอารมณ์เสียใส่ก็แค่บอกว่าเขาเป็นบ้า นี่เป็นบ้าอะไรอ่ะหนูก็บอกไปแล้วไงว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานพี่ช่วยใจเย็นๆแล้วก็เลิกโวยวายสักทีเถอะ
นี่ไดได ไดพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
ว่ามาสิ
พี่ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันชักจะผิดปกติ ไดเปลี่ยนไปมากนะไม่เห็นเหมือนแต่ก่อน
เมื่อก่อนงั้นเหรอ
ได พี่ซื้อเสื้อให้หนูไปแล้วเนี่ยมันหนูไม่ใส่อะ
ก็เสื้อที่พี่ซื้อให้หนูอ่ะหนูไม่อยากใส่อ่ะกลัวมันเก่า
จริงด้วย แต่ว่าพี่ซื้อเสื้อให้หนูตัวตั้งหลายพันเนี่ยหนูก็ต้องตอบแทนพี่บ้างนะ
ได้สิ
พอดีเลยวันก่อนเนี่ยพี่ไปดูเครื่องเกมมาราคาไม่แพงสองหมื่นเองร้านอยู่แค่ตรงเนี้ย ไปดูกัน
พี่เทน อันนี้มันหมายความว่าไงอะ
ไม่รู้ดิ สงสัยตอนไปกินเลี้ยงอะเพื่อนร่วมงานจะไม่ระวังแล้วเผลอมาโดนก็ได้มั้ง
ไม่ระวังแล้วมันจะมาติดคอเสื้อได้ยังไง
นี่ไดพี่ก็บอกไปแล้วว่าพี่ไม่รู้อะจะไม่จบใช่ปะ
คือหนู
ประสาท
ถ้าเบื่อก็แค่เลิกกัน แต่ต้องไม่ใช่ฉันที่เป็นคนพูด เอาอันนี้ไหม ณ เวลานี้ความเย็นชาเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา
แกจะไม่รับเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก
มุมนี้สวย
ไปต่อนะ
นี่ไปช้อปปิ้ง
อ้าว ทำไมพี่ไม่เปิดไฟอ่ะ
พี่ส่งข้อความหาใดโทรหาใดแต่ใดไม่อ่านไม่ตอบพี่เลย
หนูยุ่งกับงานน่ะ แล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ด้วย ขอโทษนะคะ
ได
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนูทำอะไรผิด
ไดไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก พี่แค่เหนื่อย
Yes ฮัลโหลเมย์ออกไปดื่มกันสักแก้วปะฉลองที่ฉันได้ออกจากความทุกข์ทรมานแล้วอะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมชวนไฟกับแพทริกมาด้วยนะ